หลัง ซ่อมนะครับคอมเพรสเซอร์ทำงานเงียบ ปิดแอร์ครับ เปิดแอร์ หลัง ซ่อมนะครับคอมเพรสเซอร์ทำงานเงียบ นะ คอมเพรสเซอร์ทำงานเงียบ ลองใช้งานกันดูก่อนนะฮะ สามโมงยี่สิบสี่นาทีนะฮะ น้ำดำมากเลยนะฮะ เปิดออโต้ไว้นะครับ เมื่อกี้รายงานไว้สามสิบห้าตอนนี้ยี่สิบเจ็ดนะฮะ ตัววัด ตัวนี้เมื่อกี้ไว้ข้างนอกนะฮะข้างนอกก็สี่สิบห้าองศา ตอนนี้ในรถเย็น สิบสามจุดเจ็ด เปิดออโต้ สิบสามจุดหนึ่ง นะครับ สิบสามจุดหนึ่ง ลองเปิดสัก อ่า ยี่สิบสอง นะครับ ลงมา สิบสองจุดสาม แล้วนะฮะ สิบสองจุดสาม สิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ประมาณ สิบ นะฮะ ตอนนี้ สิบ อ่ะ ลองปรับ ลงมา เก้าจุดหก นะฮะเดินเบา ความเย็นเดินเบานะฮะอยู่ที่ แปดจุดสาม องศา รถเข้า ซ่อมตอนนี้นะฮะเลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยหกสิบเก้า กิโลเมตร อุณหภูมิในรถ ยี่สิบหก นะฮะรายงานที่หน้าปัดไว้นะ สามโมงสามสิบ นาที ความเย็นจากช่องลมได้ เจ็ดจุดหนึ่ง ครับ เรียบร้อยครับส่งงาน เสร็จเรียบร้อยนะครับ Subaru Subaru XV นะฮะ